มาครับวันนี้เราจะมาเล่น simulator แพทใหม่ล่าสุดของ DJI นะครับ มาสักพักแล้วนะ แต่ว่าเพิ่งจะได้อัปเดต มาไม่เพิ่มเลยครับมา Stonehenge ลุย ไปลองกันฉบับรวดลับเอ้ยรวบลัด ฉับไวกระชับ โดรนก็จะมี DJI Air 3S เพิ่มขึ้นมาครับแต่ก่อนจะเป็นตัวนี้ X4 Pro บินไปละแบบเอาตัวนี้ ไป take off แบบรวดเร็วไป ปึ๊ก ไอ้ชมเมืองกัน นี่ก็ขึ้นแบบ cruise control นะครับ cruise control เลิกพออย่างนี้แหละ ปึ๊บ เอาสัก90 เมตรตามกฎหมายบ้านเราปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ อุ้ย ทำให้ชินนะครับ เราดูพลังการซูมนะ ใช้มิ4 Pro ไม่มีการซูมแบบนี้ พลังการซูมยอด ปึ๊บ ปึ๊บ สังเกตมุมกล้องนะครับ มันจะเปลี่ยนให้นะ ไม่รู้ว่ารุ่นอื่นเป็นหรือเปล่านะครับ ไม่มีข้อมูลนะ เลื่อนซ้ายขวามุมกล้องก็จะเปลี่ยนนะ ใบพัด ปึ๊บกล้องหน้าหลังปึ๊บ ลงปึ๊บเนี่ยก็จะเปลี่ยนมุมกล้องไป หน้าจะเปลี่ยน ไปมาละกลับ สามารถเปลี่ยนได้นะ นี่ดูก็ได้ ปึ๊บ ปึ๊บ เรียบร้อย สวัสดีครับ